สองซูเราะห์ที่ปัดเป่าความชั่วร้าย อันนี้ท่านนบีมุฮัมมัดนะครับก็แสดงแบบอย่างให้เราดูอบูซะอีดอัลคุดรีรายงานว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์เคยขอความคุ้มครองให้พ้นจากพวกญินและสายตาที่ชั่วร้ายของมนุษย์ เมื่อซูเราะห์อัลฟะลักและก็อันนาสถูกประทานลงมาก็ท่านได้อ่านสองซูเราะห์นี้เพื่อปัดเป่าความชั่วร้ายและได้ทิ้งสิ่งอื่นทั้งหมด อันนี้บอกให้เราได้รู้นะครับว่า ก่อนหน้านี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดเคยขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ให้พ้นนะครับจากอันตรายจากพวกญินแล้วก็สายตา ที่อิจฉานะครับ ของมนุษย์ บนโลกเรานี้ ไม่ใช่มีเฉพาะมนุษย์มีญินอยู่ด้วย นะครับแล้วก็ ในหมู่ญินเนี่ย มันมีความอิจฉาอยู่แล้ว ไม่มีความอิจฉาอาดัมไง บรรพบุรุษมันเคยอิจฉาอาดัม ที่อัลลอฮ์ยกย่อง อาดัม อย่างสูงส่งจนกระทั่งให้มันก้มกราบต่ออาดัม นะครับมันก็อิจฉามันไม่ยอมก้มกราบ เพราะนั้นญินเนี่ยนะครับมันก็มีความอิจฉามนุษย์อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ในหมู่มนุษย์ด้วยกัน มันก็มีความอิจฉาแต่บางคนอิจฉาเนี่ยครับไม่แสดงออก นะครับแต่ว่าคิดอยู่ในใจ นะครับอิจฉาเนี่ยโอเคมันก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่พอมีคำว่าริษยาขึ้นมาด้วยเนี่ย มันอันตรายแล้ว เพราะริษยาคือเห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้หรือเห็นคนอื่นมีเท่าตัวเองไม่ได้ไม่พอใจแล้วคิดจะทำร้ายทำลายคนที่มีเหมือนหรือมีมากกว่าตัวเอง อิจฉาแปลว่าความต้องการ นะครับเห็นเขามีลูกอยากได้ลูกเห็นเขามีเสื้อผ้าสวยๆอยากมีเสื้อผ้าสวยๆอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ นะครับเพราะยังไม่มีอารมณ์ทางร้ายขึ้นมาคือริษยา นะครับพอริษยาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสายตา นะครับเป็นสายตาที่ชั่วร้าย และได้โอกาสเมื่อไหร่นะครับใจที่ชั่วร้าย เพราะความริษยานะครับมันก็แสดงออกมา ทันทีนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นอันตราย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับก็ ขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับด้วย มีคำขอ อื่นๆนะครับ ที่ชาวอาหรับเองเนี่ยครับก็มี คำขอเหมือนกันแต่ว่าพอได้รับ วะฮี ซูเราะห์อัลฟะลักแล้วก็อันนาสนะครับที่กล่าวว่ากุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลัก นะครับมินชัรริมาคอลักแล้วก็กุลอาอูซุบิร็อบบินนาสมาลิกินนาสสอง ซูเราะห์เนี่ยนะครับเขา เขาเรียกว่า มุอาวิซะตัยน์ คือสองซูเราะห์ที่ขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองซูเราะห์ที่ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านนบีมุฮัมมัดนะครับก็จะอ่าน เพราะว่าในตอนบั้นปลายชีวิต ท่านถูกทำไสยศาสตร์ นะครับจนทั้งป่วย นะครับไม่สบายอาการผิดปกติ มันมี คนคิดจะทำลายท่านนบี ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยเวทมนต์ก็เอาด้วยคาถา นะครับเอาเส้นผมของนบีที่อยู่กับหวี นะครับเด็กชาวยิวคนหนึ่งได้ถูกรับถูกจ้างให้ไปเอาเส้นผม ของนบีที่อยู่ที่หวีของท่านเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปแล้วเขาก็ เอาเส้นผมของท่านนบีเนี่ย ไปพันอยู่กับ อะไรอะใยเกสรอินทเกสรอินทผลัมนะครับแล้วก็เอาไปไว้ที่ ใต้เบาะน้ำแล้วทำให้ท่านนบีเนี่ยก็ไม่สบายอันนั้นช่วงบั้นปลายชีวิต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ประทานสองซูเราะห์ให้นะครับกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลอาอูซุบิร็อบบินนาส ท่านจะอ่านก่อนนอน นะครับ ก่อนที่จะอ่านเนี่ยนะครับท่านจะเป่าไปบนมือ เป่าไปบนมือของท่านก่อน แล้วท่านอ่าน อ่านนะครับแล้วท่านก็เอามือเนี่ยลูบศีรษะของท่าน ลูบตัวของท่าน ไปจนถึงปลายเท้าของท่านเท่าที่มือของท่านจะไปถึง เป็นการคุ้มครองป้องกัน นะครับอำนาจร้ายจากชัยฏอนนะครับนี่เป็นสิ่งที่ ท่านนบีปฏิบัติในตอนที่ท่าน ถูกทำไสยศาสตร์นะครับดังนั้นคน muslim เนี่ยนะครับจะมีวิธีการแก้ไสยศาสตร์ตามแบบฉบับของตัวเองโดยไม่ไปพึ่งพ่อมดหมอผีหรือตะกรุดเครื่องรางของขลัง แต่เรามีวิธีตามแบบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ วางเอาไว้นะครับก็จะไม่สอนรายละเอียดว่ามี อายะอื่นๆมีดูอาอื่นๆนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วมาจากคัมภีร์กุรอานแต่จะไม่สอนตอนนี้เดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นหมอไสยศาสตร์เป็นหมอผีนะ นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันให้รู้ว่าไสยศาสตร์มีแต่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวและก็มีวิธีป้องกันนะครับเพราะว่ายินมันจะเก่งยังไงถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้อำนาจมันมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ